เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับ มาอยู่กับ champa เทพทำลายล้างแห่งจักรวาลที่ หก นะครับผมซึ่งผมก็จัดนะครับผมทีมไฮบริดไซย่านะครับผสมเซเวียมานะครับผมซึ่งน่าจะเป็นไฮบริดเกือบทั้งหมดแล้วนะ ส่วนเซเวียนี่ก็เป็นคูริลินตัวนี้นะฮะส่วนเจ้าทรังตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวที่พอใช้ได้เหมือนกันนะเออมีโกเทนกับคูริลินนี่ก็สามารถ Reduce Damage Receive ได้เยอะนะครับผมก็เหมาะเป็นยืนตำแหน่ง สองสาม ได้ดีมากเลยนะฮะแล้วผมก็ใส่ Equip มาแล้วก็ฟาร์มลิงก์เต็มหมดแล้วนะครับผมเอา Support Memory มาด้วยนะครับผมอันนี้นะฮะ Bond of Sister and Brother นะครับผมสามารถหาฟาร์มได้ใหม่นะครับในด่าน Story นะฮะซึ่งดีมาก ๆ เลยนะตัวนี้นะครับรีเลือดได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ Category Sibling Bond เนี่ยสามารถได้ Attack Defense สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงมา หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับผม champa ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดูท่าทางจะเก่งนะครับเพราะว่ามันมีความสามารถไม่เยอะนะฮะดูมัน lower defense มันได้ด้วยนะนะครับแถมมันตีไม้ตายเนี่ยมันน่าจะ lower defense เราด้วยเหมือนกันนะฮะซึ่งก็น่ากลัวทีเดียวนะครับผมแต่เราก็จะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเราจะสามารถต่อกรกับมันได้หรือเปล่านะฮะโกฮังเราจะไหวไหมนะฮะโอเคนะครับผมใน turn นี้อืมต้องให้โกเทนนะครับเป็นคนรับท่าไม้ตายนะฮะเราพยายามเก็บลูกแก้วเขียวไว้ละกันนะครับผมแล้วก็เอาสีน้อยที่สุดเท่าที่จะไปได้โกฮังเราโดนทีละ สองหมื่นสองพัน เช็ดเค <laughs> โอ้ my god นะครับมันแรงมากๆอีกแล้วนะครับเทพทำลายล้างหาอะไรวะเนี่ยได้ใช้ support memory ทันทีนะครับตั้งแต่เข้าด่านมาเลย <laughs> ล่อไปซะเลือดเกือบหมดนะครับทีเดียวนะครับไอ้ข้างหลังกูจะรอดไหมเนี่ยแล้วโกฮังนะครับโอ้นี่สองล้านเจ็ดนะแล้วโกฮังตัวนี้ตีเบาเหลือเกิน <laughs> โอ้โหนี่พึ่งพา damage ได้จากโกเทนนะครับผม no item สบายมากอยู่ฮะโกฮังนี่ยังไม่สบายเลยนะฮะแต่ก็ได้ reduce damage receive ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไงอืมก็เลยโอเคนะครับ link skill ก็อยู่ในระดับดีด้วย ส่วนคุริลินก็ยังโดนเบาโกฮังอยู่ดีนะครับโกฮังนี่มา turn one นี้หนักเลยนะ ได้ support memory ทำงานแล้วนะครับผมแต่ turn นี้ก็ยังไม่น่าไว้ใจอยู่ดีนะฮะเราจะเพิ่ม defense ดีไหมนะครับผมอืมโกเทนตัวนี้มีคุริลินอยู่ในทีมก็สามารถทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่นะ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยไว้ใจนะครับ เอามายืนกับโกฮังไม่ลิงก์กันเลยเยี่ยมมากนั้นก็รีเลือดก่อนแล้วกันนะเพื่อความชัวร์นะฮะ เอาอันนี้ไป แล้วก็ฮังเทนเอาอันนี้ไปส่วนสีฟ้าเอาให้โกเทน โอเค เทนเอาสีฟ้าไป ลูกแก้วอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีอยู่นะ ไม่แย่มาก turn หน้ามีโกฮังตัวนุกนะครับผมแล้วก็ได้ defense เพิ่ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จากไอเทม Android A ก็น่าจะพอไหวอยู่ ตัวเพื่อนนะครับ โอเค ตีแล้วก็สามารถทนมือทนเท้าได้นะครับ defense turn นี้ก็น่าจะเยอะอยู่ โอ้ ไม้ตายใส่โกฮังเยี่ยมมาก thank you champa ตัวสีเขียวก็สามารถจัดทีมได้หลากหลายนะ อืมแต่จะเป็น movie hero นะครับ แต่เสียดายนะ เอาตัวโกคูบลูสีเขียวไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว nuke นะครับ ซึ่งเขาห้ามเอาตัว nuke มาเล่นนะครับ เดี๋ยวมันตายนะครับ <laughs> เดี๋ยวเทพทำลายล้างตายง่ายเกิน ซึ่งผมว่าก็ไม่ค่อยแฟร์ด้วยมันน่าจะแบบเออให้เอามาใช้ได้นะโกเทนตัวนี้ไม่โดนไม้ตายก็รอดไปนะครับผม โอเค โดนไม้ตายเบาๆอยู่แล้ว โดนธรรมดา โดนธรรมดา โดนไม้ตายไม่ได้ ยืนตำแหน่งได้โอเคเลยนะครับ แบบนี้นะครับ turn นี้นะฮะ เจ้าตัวนี้เนี่ยขอแค่มีเพื่อนอยู่ใน turn หรือเปล่า หรือว่าขอแค่มี attacking in the same turn เงี้ยเหรอ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ reduce damage receive ไอ้ตรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ท่อนหลังเนี่ยมันต้องมี อืม แต่ turn นี้มันไม่มีไงฮะ ถ้าส่งออกไปเนี่ยตำแหน่งหลังก็จะอันตรายเหมือนกัน ส่วน defense turn นี้โกฮังแสนสามผมว่าให้โกฮังไปรับแทนก่อนดีกว่านะ แล้วเก็บไอ้นี่ไว้ turn หน้าเดี๋ยวโกเทนวนมาจะได้อยู่กับ สอง ตัวนี้ก็จะได้ทำงานด้วยกันได้ดีเนี่ยเพราะงั้นเอาแบบนี้ไปก่อน ตรงนี้เป็นลูกแก้ว nuke ซึ่งอันนี้ต้องได้ไม้ตายนะครับ เก็บอันนี้ไป แล้วก็ลูกแก้ว nuke ให้โกฮังได้ถึง เก้า ลูก defense น่าจะดีนะ อันนี้ปลด สอง เส้นทางมาแล้วนะครับผมน่าจะโอเคอยู่นะถ้าไม้ตายใส่โกฮังก็จะดีนะครับผมโกฮังข้างหน้านะฮะ โอเค ยืนได้อยู่สองล้านห้าแล้ว attack item ใช้ Sibling Bond เราไปอย่างไวนะฮะ มันแรงมากแต่เราก็ลดเลือดไปได้ถึง สี่ หลอดแล้วนะ เออ ไม่เบาเหมือนกันนะ มีเบิ้ลไหมอู้ห้าล้านสองจากโกฮัง ไม่มีหลบนะ champa ตัวนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เท่าที่ดูในวิกิมานะ โดนมันเต็ม lower defense มันได้ มันตีไม้ตายใส่โกฮัง แต่โกเสียดายโกฮังเราไม่เบิ้ลนะสองแสนป่ะ เลือดจะพอไหมเนี่ยแสนแปดโอเค เลือดยังพออยู่ เดี๋ยว turn นี้สามารถใช้ Active ได้นะครับ เราใช้ไปเลยดีกว่านะ เพราะว่า Attack น่าจะสูงอยู่นะ แล้วก็มีคูริลินช่วยเพิ่มพลังให้ด้วยนะครับ free damage นะครับ ใครไม่เอานะครับ รีบโกยรีบใช้ก่อนนะครับผม คือบอสในด่านนี้มันแบบมันคือมันส่วนใหญ่มันจบในประมาณ ห้าหก turn นะ คือถ้าเกิดว่าจบนานกว่านั้นเนี่ย คือมันจะมักจะเป็นทีมที่แบบเออเป็นสายหลบสายยืดเวลาอะไรก็ได้ critical thank you ครับ thank a lot นะครับ thanks a lot โอเค เราก็จะรอดไปอีก สอง turn ด้วย defense นะครับผม ทีนี้ก็ turn หน้าก็น่าจะยังไหวอยู่นะครับ มี สอง ตัว nuke โอเค แล้ววนมาฮังเทน ถือว่าเป็น very good rotation อยู่นะเออ ทีนี้เราต้องพยายามให้ได้ไม้ตายกันครบอย่างสวยงามด้วยอ่าอันนี้ก็จะลงลงมาเป็นนูนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอืมฮังเทนนี่อยากได้สี่ลูกแก้วอ่ะ มันไม่พอยังไงก็ไม่พอ เก็บอันนี้ก็ไม่พอ เก็บอันนู้นก็ไม่พอ เอายังไงดีวะ โกฮังนี้เอาอันนี้ก่อนแล้วกันอะไหนดูสถานการณ์นี้ ไม่ได้นะไม่ถึงนะเสียดายอยู่นะส่วนคูริลินยังไงก็ต้องได้ไม้ตายซึ่งถ้าเก็บสีเขียวอันเดียวอันนี้ก็ได้อยู่อันนั้นก็อันนี้ไป defense ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ประมาณเท่านี้ถือว่าโอเคมากนะ คูริลิน เหมือนต้องเบิกทางเหมือนต้องเบิกลูกแก้วออกมาเลยวะไม่งั้นอาจจะลำบากนะใน turn หน้านี่จะลำบากมาก ถ้าอันนี้สีเหลืองตกมาโหสถานการณ์ลูกแก้วเราอยู่ในอยู่ในช่วงที่แย่สุดๆเลยนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วกันอะ ต้อง safe safe หน่อยนึง สถานการณ์ลูกแก้วดันแย่นะครับหวังพึ่งฮังเทนนะครับให้ตีเบิ้ลเยอะๆเลือกลูกแก้วนานๆหน่อยจะได้คลิปยาว <laughs> เพราะส่วนใหญ่ชอบจบภายในประมาณแบบหก เจ็ด แปดนาทีอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าทีมที่เรามามันเป็นสายบวกด้วยไง <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจบเร็วนะฮะ โอเคอู้ได้ไม้ตายสองที มีทีไหมไม่มีนะครับรอบนี้มีไม้ตายไปยังเนี่ย champa อืม dead defense นะไม้ตายใส่คูริลินแต่ก็โอเคนะคูริลินมี damage reduction อยู่ แล้วมี defense ที่สูงด้วยโอเคโดนไปแสนสาม ถือว่าไหวอยู่นะโกฮังแปลงร่างได้แล้ว อืมถ้าแปลงร่างก็จะช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้เราเหมือนจะประสบปัญหาเรื่องคีนะสิ อืมมันจะไม่ได้ท่าไม้ตายกันนะฮะเพราะว่ามันไม่มีลูกแก้วพอเลยโกฮังเก็บอะไรไม่ได้เลยตรงนี้นะเก็บตรงนี้ก็ไม่ได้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 เหรอ ไม่ได้เลยนะไม่มีตำแหน่งไหนที่จะได้ไม้ตายเลยอะซึ่งโตตรงแหน่งกลางเนี่ยมันไม่ได้ไม้ตายไม่ได้นะฮะมันต้องได้ไม้ตายเท่านั้นนะ อืมแย่ซะแล้วฮะ ถ้าอย่างนั้นเหรอต้องเอา defense ที่เยอะกว่าอย่างโกเทนมายืนตรงกลาง สองแสนเจ็ดหมื่น แล้วลุ้นไม่เอาไม้ตายแต่เจ้าตัวนี้ต้องได้ไม้ตายเท่านั้นนะไม่ได้ไม้ตายไม่ได้นะ โกฮังแปลงร่างไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะจังหวะนี้นะ สู้อยู่ในร่างนี้ไปก่อนดีกว่าเผื่อจะได้ตีแล้ว stack ได้ เก็บลูกแก้วนี้ขึ้นมา อืมก็จะเหลืองตกเก็บลูกแก้วนี้มาก็จะฟ้าตกเก็บลูกแก้วนี้มาก็จะ เขียวกับม่วงตกนะครับซึ่งมันไม่มีอันไหนเลยที่มันได้ไม้ตาย นั้นก็ ต้องเก็บอันนี้ อืม ต้องเป็นอันนี้ แล้วสวดมนต์ภาวนานะครับผมเพราะว่า ต้อง ให้โกเทนเบิ้ลไม้ตายนะครับ <laughs> ไม่งั้นหรือว่าไม้ตาย champa มาตีใส่โกฮังตำแหน่งสองนะครับเพราะว่าตำแหน่งกลางนี่อันตรายมากเอาแล้วไงเราไม่มีไม้ตาย โกเทนยิงไม้ตายเบิ้ล yes มี defense อย่างน้อยมี defense เพิ่มขึ้นหน่อย แต่อย่าอย่าไม้ตายใส่โกเทนนะขอร้อง champa shield champa shield โอเค ถ้าไม้ตายใส่ทรังเนี่ยสบายอยู่นะครับมี damage reduction เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เย้แล้วเบิร์นให้อีกสามล้านสวยงามแบบนี้แหละ เสียวๆอยู่ champa ไม่ตายไหมไม่มีด้วยนะ turn นี้โอเคเรารอดอยู่นะฮะ ว้าวแล้วมาอยู่ตำแหน่งข้างหน้าอืมให้ฮังเทนเป็นคนปิดดีไหม ฮังเทนน่าจะมี damage ที่เยอะพอนะครับแล้วก็ defense ที่เยอะมากแต่เพื่อความชัวร์นะเราเอา step by step ดีกว่านะครับแต่โกฮังไม่ได้ไม้ตายอีกแล้ววะ ถ้าอยู่กับโกฮังตัวนี้ล่ะก็ไม่ได้ไม้ตายอีกแล้ววะหรือเอาอย่างนี้ดิ <laughs> ก็ไม่ได้ไม้ตายอีกแล้ววะดูแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ว่ะแต่เสียดาย link skill ไอ้นี่นะ Legendary Power นะครับถ้าเกิดได้ยิงไม้ตายแล้วมันจะได้เยอะกว่าไงเพราะฉะนั้นก็ต้องยืนตรงนี้นะเอออย่างนี้เอายิงทีเดียวไปถ้าเกิดว่าไม่ตายก็ซวยเลยแล้วกันนะฮะ โกฮังตัวนี้ก็แปดลูกปิดไป ส่วนโกฮังดาบลิเกเราเอาเอาโอ้โหทีมนี้ลูกแก้วเยอะเลยเวรกรรมเอาไปยืนตำแหน่งหลัง ฮังเทนสองล้านหกปิดให้ได้นะครับ ช่วยด้วย ลูกช้าง <laughs> ลาก่อน champa โอเคนะครับผมและนี่ก็คือทีมนะครับไฮบริดเซย่าเซเวียนะครับผมแต่ว่าแบบมันไม่ได้ โอ พี กันมันเป็นเขียวเยอะนะครับแล้วก็มีตัวละครแปลกๆใส่มาเผื่อจะเป็น trick ให้ทุกคนได้ดูได้นะครับถึงความเก่งของตัวละครบางตัวนะครับอย่างเจ้าตัวนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับคุยลินก็ support ได้ดีนะครับฮังเทนนี่ก็กลับมาเฉิดฉายเพราะตัว support อย่างคุยลินได้เหมือนกันนะครับผมส่วนโกเทน อี ซี เอ ผมหมดคำพูดกับตัวละครตัวนี้นะครับผมบ้าบอคอแตกมากนะฮะโอเคนะครับผมและนี่คือการผ่าน champa เทพแห่งจักรวาลที่หกนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าคุณใช้ทีมอะไรผ่าน champa ตัวนี้นะครับผมสวัสดีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ